นะฝากไปบอกถ้าเกิดมันแค่นั้นจะสู้อะไรก็ได้แต่ว่าผมคงไม่สู้เธอยอมให้เธอทุกอย่างก็ได้เพราะคนอย่างผมมันแพ้รักอะ
แล้วหนึ่งหมื่นคนดูมันนั่งดูพี่ฟ้ากินปลาหมึก นี่ค่ะเนาะ
อร่อยไหม
ที่สุด
ชิมสิ ลิขสิทธิ์เพลง
เอาเหรอ
อืม
TikTok เดี๋ยวนี้มีลิขสิทธิ์เพลงด้วยเหรอ
มี
น่าจะเป็น Be in the trap
เพลงอะไรนะที่มันร้องว่าฉันอยู่ในผับ อุ้ย
หลุดเหรอใช่
พี่มีทิชชู่ตรงนั้นปะ
แล้วทำไมมันกระตุกวะ เพราะอะไรอ่ะ ช่วยบอกหน่อย คนสวยของคนสวยฉันเชียร์และก็ให้เธอจูบหวย มันเป็นเพราะว่ามันมืดเหรอ แสงสว่างไม่พออย่างเงี้ยเหรอ
ลิขสิทธิ์ป่ะ
ไม่น่าไม่รู้เลย มันกระตุกไหมอ่ะทุกคน ทำไมของพี่ฟ้ามันกระตุกวะ หายแล้ว หายยังวะ Hey, how are you? Hey. Hola. Xin chào, mabuhay.
กึ่งกึ่ง กึ่งแปลว่าการเก๊ก เก๊กกึ่งอะไรอย่างเงี้ย หลายคนแบบเห็นพี่ฟ้าพูดบ่อยว่า กึ่งคืออะไร Hola hello Mabuhay xin chào อิสลามอะลัยกุม อิสลามมาลาม อิสลาม อิสลามมาลาม Selamat malam อือฮึ ขอบคุณครับ เขามีสติกเกอร์แบบของขวัญฮาโลวีนด้วยเหรอ เห็นไม่ชัดเลยอะส่งมาอีกที <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ผาด เอาทุกคนพี่ฟ้าก็แวะมาทักทายไม่มีอะไรค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะเพราะช่วงนี้ก็อัดงานถ่ายซีรีส์งานละครแทบจะไม่ได้มีอีเวนท์ที่จะได้เจอพอจะมีก็ มันก็มี การเลื่อนไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะตารางก็เลยจะยังไม่นิ่งเพราะฉะนั้นก็เลย มาไลฟ์ให้ทุกคนได้ เห็นหน้าค่ะเอ้ยยุง เห็นหน้าค่าตากันสักน้อย เอ๊ะทำไมมัน พี่ฟ้าว่านะ มันเป็นที่ฟิลเตอร์เว้ย ฟิลเตอร์หนวดนี่แหละ เพราะว่าสัญญาณก็เต็ม แต่ว่าประเด็นคือไม่รู้ว่าเปลี่ยนตรงไหนไง เข้าใจปะ เปลี่ยนตรงไหนอะ ทุกคนอย่าเพิ่งส่งคออะไรมา เปลี่ยนตรงไหนวะ เฮ้ยเหมือนคนแก่เลยอ่ะไม่ชอบเลย มาละ โอ้โห สว่างเจิดจ้าว้ายระวังนะพก
เอาไหม
ฉันเหนื่อยแล้วอะ
เอาไหม
ฉันเหนื่อยกับไลฟ์นี้แล้วอะทำไงดีอะ
กล้วยเชื่อม
กล้วยเชื่อม
อืม
ไม่เอาโหแล้วบอกกูอ้วน
ไม่มีน้ำตาลเป็นกล้วยเฉยๆแต่เขาเรียกว่ากล้วยเชื่อม
ก็เชื่อมน้ำตาลไงจะไม่อ้วนยังไง
เขาเอากล้วยมาใส่กะทินิดนึง
ช่วงไหนของกะทิ
หัวกะทิไงลูก
ก็มันไม่มีกะทิเห็นอยู่ว่ามันมีแต่น้ำตาล
ไม่เห็นไม่ดูเลย ไม่อ้วน
เอาอะไรมาไม่อ้วน
นี่
ก็มันเชื่อมกับน้ำตาลก่อนแล้วมันถึงจะโอ้โหตายละ
มันได้กล้วยความหวานของกล้วย
มันเชื่อมกับน้ำตาลก่อนแล้วถึงจะไปมีกะทิ
มันได้รับความหวานของกล้วยค่ะ
กูหน่อยแล้วเนี่ยกูจะไม่
กล้วยมันหวานอยู่แล้ว
ไม่คุยกับใครละ ไลฟ์สองรอบกระตุกสองรอบ
เพราะถ้าเปิดเพลงหรือเปล่ามันโดนลิขสิทธิ์
ไม่น่าใช่ อ๋อไม่ได้เปิดไฟอีกดวงนึงมันก็เลยมืด แป๊บนึง อ๋อมันเป็นเพราะว่าฝนตกใช่เหรอพี่เพราะว่ามันก็ไม่น่า
เปิดไฟหลุมสิ
เปิดแล้วไงอ๋อ
ไม่ยัง
อ๋อหลุมเหรอ บ้านไฟอย่างกับหมาล่า ร้านหมาล่า
จะเอาหัวใจฉันไปได้โปรดเธอเอามาคืนหลอกฝันให้เธอเมื่อไรฉันคงจะไม่อยากฝืนในความมืดและปิดเธอเป็นดังไฟกลางคืนส่องนำฉันไปในที่ที่ไม่อาจลืม
Hello from ยู เอส เอ Hi from Thailand โอ้มามีขอบคุณค่ะ น่ารักจัง ไอต้าผีตานี หายดีหรือยัง หายยัง หายแล้วมั้ง ขอบคุณนะคะ พี่กันขอบคุณค่ะ อ้าย ขยับนิดนึงก็โอย
หลอกฝันถึงเธอเมื่อไรฉันคงจะไม่อยากฝืน
ม่านเบี้ยวกันเลยทีเดียว
ในความมืดมิดเธอเป็นดังไฟกลางคืนส่องนำฉันไปในที่ที่ไม่อาจลืมเธอคือแสงสีเหมือนกับไฟนีออนไม่ว่ากี่ครั้งฉันก็ยังชอบมองมาที่กรุงเทพเดี๋ยวคุณได้รู้แน่นอนไม่ว่าเวลาผ่านไปเท่าไรของเราก็ยังไม่นอน ฉันชอบเวลาเธอเต้นบนโพชอบแอบไปนั่ง
คือตอนเนี้ยพี่ฟ้าพูดตรงเลยนะว่าคอมเมนต์นั้นเร็วมาก
เพราะเธอมือ
เร็วมาก
Feeling low never let
มืดไหม
แสงสดใสคิดถึงเธอจับใจ
มืดไหมครับ
ตอนนี้ฉันนั้นอยู่จังหวัด อะไรที่มันไม่ดีฉันคงไม่กลับไปไม่เจอเธอที่กลับไหน
คิดถึงกาเบรียลคิด
ได้โปรดช่วยเอา
I miss you too.
หลอกฝันถึงเธอเมื่อไรฉันคงจะไม่อยากฝืนในความมืดมิดเธอเป็นดังไฟกลางคืนส่องนำฉันไปในที่ที่ไม่อาจลืมเธอคือแสง
ไม่มืดกำลังหล่อโอเคหล่อ
ไม่ว่ากี่ครั้งฉันก็ยังชอบมอง มาที่กรุงเทพเดี๋ยวคุณได้รู้แน่
เซอร์ไพรส์ครับอุ่นแม่
เราก็ยังไม่นอน
ตอนนี้อาร์มชุติมาไลฟ์อยู่เห็นแล้วแหละพี่ฟ้าก็เลยไลฟ์แข่งไม่มีอะไร มีใครชอบปั่นหูมั้งปะ คือพี่ฟ้าชอบมาก ปั่นหูอะ เออ ในบริษัทไม่จำกัดตลกมากพี่ฟ้าตลกใช่ไหมจริงๆพี่ฟ้าเป็นคนตลกแหละ เออถือว่าเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งที่ตลกด้วยคารมคมคายดีด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าใครที่ ได้เป็นแฟนคือแบบโชคดีอะ <laughs> เกี่ยววะ คือโยงอะแกดแพทเชื่อมโยง ทำไมบางคนบอกค้าง อืม Hi in the fan, how are you doing? How are you today? You good? Are you good?
ฉันไม่ทำอะไรนั่นดูเธอ life that's how I go Cause I love you video ไม่เปิดไปดู
Yes, good.
ที่ที่เขาชอบกัน
Happy to hear that.
ออกไปให้เธอตั้งมากมายแต่คนอย่างฉัน
From Spain. Hi, España.
ถ้าฉันไม่เจอเธอสักที Already
Selamat malam. Hi. Say hi, Taiwan fans. Are you ready for the fan meeting in next month? See you guys.
Say funny.
จะหลุดอีกไหม รอบนี้ รอบที่สาม รอบที่สามและ รอบที่หนึ่งนี่ไม่ควรละ นะ รอบที่สองนี่ไม่ไม่ไม่ได้ละ ไม่น่าละ รอบที่สามนี่ อย่าให้มีรอบที่สี่ คนไลฟ์ไม่ท้อคนดูไม่สุดท้ายละ ฉันจะไม่ I love TikTok ละ
มาแล้วจ้า
ฉันจะไม่
ไปกินที่นู่นไหม
ปรุงให้ด้วยหน่อยดิ ปรุงให้ด้วย
ไปตรงนู้นไหม
ได้แต่ว่าฝากปรุงให้ด้วย ฉันจะไม่ไลฟ์อีกต่อไปเลย ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์กันเข้ามา อย่าพิมพ์คำอย่าพิมพ์ฟอนต์นั้นเยอะ อย่าพิมพ์เยอะ อย่าพิมพ์คำนั้นออกมา ไม่เอาไม่พูดละ <laughs> อ่า <laughs> คิดว่านะ มันน่าจะเป็น มันไม่ขึ้นแจ้งด้วยอะดิ ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะ อย่างน้อยก็แจ้งกันให้รู้ดิ จะไปอ่ะ ก็ช่วยบอกกันหน่อย ไม่ใช่ว่าไปแล้วไม่บอกกันสักคำ เฮ้ย มันอะไรกันวะเนี่ย ไม่น่าจะเพลงอะยังไม่ได้เปิดเพลงเลย เฮ้ย โหนะ บอกว่าไม่ต้อง พิมพ์คำว่า อย่าพิมพ์คำนั้นออกมา I love TikTok นะ Love you so much โอเค I love TikTok พิมพ์คำว่า I love TikTok เดี๋ยวนี้ <laughs> เร็วๆช่วยกัน ช่วยกันดี โอ้ thank you นะ inter fan you guys so cute น่ะ so much comment I love TikTok อุ้ยขอบคุณค่ะมามิสาธุเป็นผีตานีซะแล้ว ขอบคุณครับ I love TikTok เออเดี๋ยวถ้ามันอีกรอบหนึ่งพี่ฟ้าไปเช็คแล้วไปเช็คแบบจริงจังแล้ว แล้วก็คงจะไม่ได้ขึ้นแล้วแหละนะ ไม่ฝืนกฎของธรรมชาติ but I love TikTok อืม หิวข้าว ปกติจะไม่กินดึกนะ แต่วันนี้มันไม่รู้มันเป็นอะไร เก้าพัน คนก็คือไม่ใช่มารอดูนะ มารอสมน้ำหน้าค่ะบินอีกรอบ ดูพี่ซันจัด นี่คือห้องทานอาหารของบ้านคุณอิงฟ้า วราหะ
กินข้าวได้แค่มุมโต๊ะ
หืม
<laughs> กินข้าวได้แค่มุมโต๊ะ
หืม
ปกติโต๊ะกินไม่ได้
ดอกไม้บัง
อุ๊ยคุณพี่
อย่าไปไหนนะจ๊ะ because I love TikTok <laughs> เฮ้ยเธอสั่งน้ำส้มมาด้วยหรออยากใส่น้ำแข็งอ่ะ
ผิด
ขอรสชาติแบบ เผ็ดเปรี้ยวเค็ม นอนแล้วนะ นอนเลยจ้า good night นะ นอนเร็วๆนะคะเด็กดี
แล้วฉันแปรงฟันมาเพื่ออะไร
ก็ไปแปลงใหม่ What time is it in Thailand? สี่ทุ่มนี่คือเลขอะไรวะ ten เอ เอ็ม หรือ พี เอ็ม นะ
พี เอ็ม
มันบอกว่าอะไรรู้ปะมันบอกว่าการเชื่อมต่อไม่เสถียร มันเป็นไปได้ยังไงอะ
ปิด Wi-Fi ยังอะ
ทั้งปิดทั้งเปิดแล้ว นี่งงแล้วเนี่ย ทำไมปลายผมมันแห้งขนาดนี้อ่ะ คืออะไรอ่ะช็อตเหรอ หรือว่ามันยาวเกินแล้วมันจะแบบ เลี้ยงไม่ทั่วถึงแต่ไม่เป็นไรเรามีซันซิลสีส้มใครไปกลัว เกือบหลับแต่กลับมาได้
เราชิมก่อน อ่ะ
บอกฝันดีหน่อยฝันดีครับอืม
ว่าน้ำส้มน้ำใจ
Good night. This is a Thai noodle. Thai noodle
มันหวานนะพี่สัก
เหรอทำไมเขาทำหวานอ่ะ
อืมไม่รู้ต้องชิมดู ว่าเธอจะเติมเปรี้ยวไหม
ฉันว่าฉันจะเติมแน่ๆ
ชิมก่อน
แต่ว่าพริกอันนี้เผ็ดนะฉันลืมบอกเธอ เผ็ดมากด้วย
ฉัน <laughs> เคยกินแล้วไง
เธออาจจะลองกรีดได้ เปรี้ยวละ
พอดีแล้วเหรอ
พอดีละเอานี้ออกนะจะเอา ถั่วงอก นี่ Thai noodle remix เอ้ย remix ว่ะ mix กับ ถั่วงอกสด กินน้ำส้มเลยอ่ะ
เติมนิดเดียวแก้ว
กินข้าวน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเคยดูปะ <laughs> เคยดูเปล่า กินข้าวน้ำกันพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมากิน โกเด้ง แซ่บๆเลยพี่น้อง <laughs> ทำไมคนอีสานต้องพี่น้องอ่ะ พี่น้อง น่ารัก ม่วนซอย แล้วดูพี่ซันซื้อน้ำส้มมา Orange juice เป็นไง อวยพรมันเกิดหน่อย ว้ายแก่อีกปีแล้วว้าย คนไลฟ์ไม่ท้อคนรอไม่ทิ้ง
อ่ะ
เออหวานจริง หวานเปิดหน่อยนะปะทำไมถึงหวานนะ
ไม่รู้เขาอะ
น้ำซุปเขาเหรอ
หวานน้ำต้มกระดูก
กระดูกอะไร กระดูกอะไรอุ๊ยอะไรอ่ะ
เนื้อส้มไง
เนื้อส้มอะไรแล้ว
ยุง
ส้มลายเหรอ
ส้มยุง ไม่กินน้ำเยอะ
เคยดูปะ เคยดูปะ
ว้าย
เอาเลย แต่ก็มาไม่น่าหรอกทุกคน พี่ฟ้าว่ามันน่าจะเป็นที่แสง ว้าย แสงมืด อืม So spicy.